กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Conqueror's Blade นะครับก็ สายตามเคยนะครับผมเออที่บ้านผมตอนนี้ฝนตกนะครับ <coughs> ฝนตกก็โอ้โหนะตรงหน้าต่างราวตากผ้าพังกระเด็นกระดอนโดนรถอะไรไงนู่นนี่หมดนะครับ ก็ตอนนี้ ก็เพื่อนๆเขากำลังตีเมืองซูอันอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเสริมเขานะครับ unit ที่ผมนำมาตอนนี้นะครับผมก็จะมีปืนใหญ่อยู่ห้าอันนะครับ นะแล้วก็เอ่อ unit ที่นำมาก็จะมีเอ่อโมเดลนะครับผมแล้วก็ปืนจีนนะครับผมที่ปาระเบิดได้นะครับผมแล้วก็ ม้าแซกโซโฟนนะครับผมก็ นำมาอยู่เท่านี้นะครับผมป่ะ เป้าหมายอยู่ที่ซูอัน ที่ที่ซึ่งไม่มีใครเลยนะครับ โอ้โหเพื่อน กูมีปืนกูมีไอ้นี่กูวิ่งไวกว่ามึงอีกแล้วเนี่ยเขาคงจะไม่ได้กดเร่งนะแต่ผมกดไปเนาะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว warp ไปเจอที่เมืองเลยแล้วกันนะ อย่าโดน pursuit แล้วกันขี้เกียจละ มาสายยังโดน pursuit อีกกูลำบากโอเคครับตอนนี้เรามาตีเมืองเมืองอะไรไม่รู้แหละหมู่บ้านอะไรสักอย่างนี่แหละนะ <coughs> คือ จะเข้าไอ เมืองก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดีมันเต็มนะครับผม เราก็เลยมาตีเมืองนี้นะครับ
บาเราสิบคนน่าจะเอาอยู่นะ
ได้ไม่ได้ไม่รู้บาบาเรานะครับเรามา ที่นี่เขา
โอเค
มาที่นี่เขานะครับ โอเค เขาคนกันไม่ค่อยมีทุกคนอุ้ย
เราเราต้องใจเย็นกัน
อุ้ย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 
อ๋อน่าจะเยอะน่าจะเยอะ
เยอะเยอะผมว่าแม่งหมกอย่างเยอะไม่ไม่งั้นโดดวิ่งเข้าไปในหมู่บ้าน
มันหมกอยู่ซุนวูหน่อย
มาครั้งดีมาแล้ว
ปุ้ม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 ตอนนี้ ปุ้มปุ้มปุ้มยิงไปครับ
เยอะเดี๋ยวเขาไปเชิญหน้าดู
โน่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 
มาพี่เอายัง ไปเลย เฮ้ย
สวยสวย
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
เปิดไอ้นั่นยังครับอย่าเพิ่งเปิดฮันทูซาได้ไหมครับอัน
ยังยังครับยังยังไม่เปิด
โอ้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 
ผมจะเปิดผมจะเปิดป้อมมันครับแล้วลองเข้าฮันทูซาตาม
ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กลางดีอยู่
เราต้องฆ่า unit เขาให้เยอะๆครับเพื่อให้แต้มในนี้
ผมว่าเปิดที่ป้อมครับป้อม ซี พี ยู ดี ครับเผื่อใครจะเอาฮันทูซาได้
ครับตัวนี้ใช้ปืนไปเลย
ทันไหมคุณก่อน
เรายังไม่ต้องรีบจบครับเพราะฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบฝั่งเขานี่คือ
มาเร็วมาเร็วมาป้นก่อน
คือคือกะว่าแบบจะเปิดโยกใช่ไหม
เปิดเพื่อเอาฮันทูซาใช่ไหม
ใช่ผมจะเปิดเพื่อโยกคนฮันทูซาให้มาป้อม
ผมขออย่างนี้ได้ไหม
นะครับ
ผมขออย่างนี้ได้ไหมถ้าเผื่อว่าจะโยกเพื่อที่จะแบบเอาคนไก่แค่ตีหมู่บ้านผมว่าไม่ต้องหรอกครับเพื่อ
ตีเบลตีเบลไม่เอาแล้วซูลอง
ใช่ผมจะไปคนเดียว
เดี๋ยวจะรอแป๊บนึงต้องเช็คเพื่อนก่อนครับว่าเพื่อนพร้อมไหมที่ฮัตตูซาเราค่อยเปิดครับตอนนี้ผมอยู่
ถึงไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ให้มันเข้า
เราต้องทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันไอ้นี่ทุกคน
ได้
แต่เราได้อยู่แหละครับเปอร์เซ็นต์ที่เราได้สูงเพราะคนเราเยอะมากดูดิ
ใครใครที่สุดกับซูอันแล้วไม่ต้องมาเติมกลางดีแล้วนะเดี๋ยวกลางดีเดี๋ยวจะขนซิลเวอร์ไปให้เอง
มีมันมีคนมากันนะพี่
นี่บาเรามาเข้ามาทีละคนทีละคนเลยวะ
เงินค่าฮีโร่นะมีสามคน
แอดแอดกับแอด
ไม่รีบปิดนะเดี๋ยวค่าคนละสักสองร้อยครับ
ได้
คนละสองร้อยเหรอพี่วิน
ได้เอาเงินครับ
ยิงไปยิงไป โอเคเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราสูงแล้วทุกคน
เป็นไงฮัตซูซ่า
ซูซ่ามีกันแค่เจ็ดคนครับ
ได้ไหมเอาได้ไหมเข้ามาเลยก็ได้ครับ
ไปไปไป
ไม่
ไปเลยไปเลยไหลแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไปฆ่ามัน แล้วก็เดินไปทุกคนไปครับไม่ต้องมาอยู่ครับไม่ต้องมาอยู่ไปไป ไปยึดสถานคน
ลูกลองนี่คือ ซี ซี อยู่ดิเอ้ย ซีเบลเขาจะเอาอ่ะ
อ๋อครับเขาจะตีครับปล่อยเขาตีไปมันอยู่ใกล้ครับ
ได้ด้วย แย่งเขา
เพราะว่าคราวที่แล้วเขาก็มาช่วยเราตีกับแตกไง
งั้นเราโยกโยกด่านดีกว่าทุกคน
ก็เดี๋ยวเอาลูกซ้ายซ้ายได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าดูซาได้เราติดด่านกัน
เอาก็ได้เอาแล้วแต่แล้วแต่
เรียบร้อยตอนนี้เรายึดได้แล้วครับ
เจ็ดคนเอง
ไอหมู่บ้านซูอันมา จากคราวที่แล้วคือ ไม่ได้เฮียอะไรมาเลย วอที่แล้วไม่ไม่ได้อะไรมาเลยแต่ตอนนี้เราได้แล้วเดี๋ยวซ่อม unit นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนเราแล้วนะครับ
ไปไปไปไหน
มา
ในฮัตซูซ่าเป็นไงบ้างบอก
ตอนนี้
ตอนนี้มันอยู่กำลังการเปลี่ยนแล้วครับเอาเปลี่ยนโหลดหายแล้วผมไปคันหน่อย เฮ้ยแทงวิ่งเข้าไปคันหน่อย
ได้ไหม
โอ้โห ทีมหายละอะไรวะเปลี่ยนโหลดได้ไงวะ ไถ่
ชาร์จกันมัน
ไถ่ไม่รู้จะเคลียร์ได้ไหมลอง
อือ อือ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 ช่วยหน่อยดิเออสวย
ผมมันเยอะมากเลยนะเยอะดู
ลูกตุ้มโมเดาเต็มเลยเว้ย ไม่ไหวว่ะทุกคน
ข้างๆนี่คืออะไรเนี่ยกองทหารเพียบเลย
เปลี่ยน unit ก่อนตอนนี้
ไถ่ได้ไหมมีแต่เม็ดเหลือกองเดียวนะ
กี่คนละ
คนในตอนในคิวอยู่สามสิบ
โอเค
เรียบร้อย
กำลังเข้าไปครับผม
คุณท็อปคุณท็อปไม่มีไอเดียใช่ไหม
น่าจะไม่ทันแล้วทุกคน
ใครออกได้ไหมเคลียร์ออกได้ไหม
คนเขาเริ่มมากันแล้วครับเพราะว่ามันเริ่ม
ถ้างั้นมาซ้อมก่อน
นานแล้วนะครับ
ไอ้งั้นทุกคนเข้าฮัตยูซ่าครับ เดี๋ยวผมจะโยนวอล
โอ้โหไม่ได้ครับพี่วิทย์เคลียร์ไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรครับรอบต่อไปก็ได้ครับ ไปเตรียมปืนมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตดีๆ
โอ้ my god
ถ้าอยากตี ถ้าทุกคนอยากตีป้อม ตีฮัตตูซ่าให้ผมให้แตกแล้วค่อยไปตีป้อม
ง่า
ถ้าตีฮัตตูซ่าไม่แตกมันต้องไปตีป้อมครับ
ง่าภารกิจมาแล้วชิบหายแล้วครับ ตอนชิบหายเพราะว่าตอนนี้เวลามันเริ่มนานขึ้นแล้วทุกคน คือ
ไปไปลากปืนลากอะไรไหม
มันแบบเริ่มไปเป็นแบบทุ่มสองทุ่มยิ่งนานไปนานไปคนมันจะยิ่ง on เยอะเว้ย พอยิ่ง on เยอะมันจะยิ่งตียากขึ้นนะครับนะครับนี่ตอนนี้โอ้โหเฮ้ยเมืองหมู่บ้านนี้แม่งกันรอดเว้ย กันได้กันได้เก่งเก่งเก่ง เออ อ่ะก็เดี๋ยว ซ่อม unit นะครับเป้าหมายตอนนี้คือ ป้อมนะครับเพื่อเราวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย ไม่ตรงนี้โดนเปิดแล้วอ่ะเอาไงดี เดี๋ยวต้องรอคำสั่งนะครับเพื่อเราว่าไง รอคำสั่ง
ใช่มันเล่นไปก่อนก็ได้
ครับ
เล่นกัน
โอเคโอเคโอเคผมเป็นขวาแล้วผมเลยไม่เตะ
เตะเลยหมดเป้าหมายแล้ว
ไปครับไปครับไม่สนใจเลยครับยึด supply
มาเต็มเลยทุกคน
ยึด supply
มาเต็มเลยนะครับตอนนี้
หาเล่นอ้อมครับด้านนี้ด้านนี้ ไปยึด supply ก่อนครับชาร์จทิ้งเลยครับมาชาร์จทิ้งตรง X ครับ เวลาไปอ่ะ ไอ้นอกจากม้าปาดคอเก็บไว้วนครับเอาไว้ฆ่าฮีโร่ โอเค ดีดีดีจังหวะชาร์จบอกเพื่อนด้วยนะจังหวะชาร์จม้าไป เพื่อนด้วยชาร์จเสริมกันครับ supply ได้ไหม ก่อนหนักครับไปยืด supply ให้หน่อยครับ
ฝ่ายแล้วครับ
ก่อนหนักครับ
ฮ่าฮ่า สุรองแตกครับสุรองแตกนี่แย่ของจริงว่ะ ซี ซี ดี เอ ดี แอล
ไม่มีอะไรเลยสุรองเราเราแค่ยังเล่นไม่นี่พอแค่นั้นเองไม่ดุพอ เราก็ไม่ได้ได้ไปก่อนนั่นหรอก
หิวก่อนครับๆเดี๋ยวเอาโม
ค่อยๆปรับไปเพื่อนๆดีครับเคลียร์ไปครับเคลียร์ไปจะได้เติม supply ครับ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อย ตรงนี้ครับตรงนี้ ไม่ต้องสนใจเอ็ก ตอนนี้ต้องการเคลียร์เคลียร์ supply ก่อนเพื่อที่เอา unit ลาบออกนะ
มา
ใครใครที่เพิ่งเข้ามาเอา unit ม้าไปเคลียร์ supply ให้เพื่อนครับ supply ขวา ที่ไลน์แล้วมาดูจอไลน์ได้ เดี๋ยวอัดวิดีโอให้นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ตรงตรง supply เป็นไงบ้างครับ
ใครได้ยัง supply บอกสถานการณ์ด้วยถ่วงไว้ถ่วงไว้ตรงนี้ขอล่าเพิ่มขอล่าเพิ่มถ่วงไว้ไม่ต้องสนใจเอ็กครับมันมือใหม่
ไปครับ
รีบเคลียร์ supply ออก supply บนนะ supply ขวา supply ขวารีบเคลียร์ออกลองของไปช่วยเคลียร์ออกหน่อยดิเออแล้วรีบเรียก unit ราบออกมา สำหรับคนมาใหม่ set unit รอเพื่อนครับ set unit รอเพื่อนเพื่อนตรงนี้ได้เปรียบไหมตรงนั้นอะถ้าได้เปรียบเคลียร์หน่อย โอเค supply ได้แล้วใช่ไหมขอของมาไว้กองหนึ่งนะไอ้ของมาได้มาไว้กองหนึ่งกันไว้นะที่เหลือของลาบล้วนครับค่อยๆดันเข้าไป
ดันเลยดันเลยสองฝั่ง
เอ่อ เทพเผาเทพทวนไปเล่นมาครับเทพเผาเทพทวนไปเล่นมา ไปหามุมอ้อมให้หน่อยสองด้านเนี้ย
เรียบร้อย
คุณศิวกรตัดหลังให้หน่อยครับ
โอเค โอเคเขาจับไว้เพื่อนตอกปืนเพื่อนตอกปืนจังหวะเพื่อนตอกปืนไม่ต้องเอา unit เต็มเวลาตั้งแนวไว้
เอาอีกที่ตัววะ
เราได้เปรียบเพื่อนยิงเพื่อนจับเรื่อย
คุณโอ้กลับไป base หน่อย
ๆ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ปืนปืนซ้ายมือปืนซ้าย
เอาขยับไปขยับไปที่เปรียบขยับไปทำยังไงได้เอ็กไหลครับไม่ดันไป รีบวิ่งเข้าเอ็กจังหวะจะเอาเอ็กอะเล่นฮีโร่อะรีบวิ่งเข้าเอ็กเอ็กมันจะไหลไปไว เออดีเอาทีนี้เซตใหม่
มาก
ดีครับค่อยๆดันออกไปเล่นค่าเป็นตัวตัวเอาตัวเดียวกัน ดีดีดี
โอ้ my god
เอาคุยกันเลยเดินดีแล้วครับ
ช่วยกันเลยครับช่วยกันเลยข้างในอ่ะ พูดกันด้วยครับไม่ใช่เล่นแบบเงียบๆว่าตรงไหนมีอะไร
คุยเลยจังหวะผม
ไปไหนเอ้าอะไรวะ
ขวานขวานขวาน
แทงแทงเอ้ยเหี้ยกูแทงกระแพงเอ้ย โอ้โหเซ็งเลย
นามิตานามิตาดันเลยค่ะไม่ต้องเข้าค่ะเอ็กไหลแล้วค่ะไปเลยค่ะดันไปค่ะไปเล่นกับเพื่อน ดีครับดีดันไปเลยคุณน้ำ
สร้างแม่ง
ลองม้าม้าลองม้า
เช็ดรอเช็ดรอ ขอม้าเข้าข้างหน่อยครับขอม้าเข้าข้างตรงนี้หน่อย อ้อมได้ครับตรงนี้เล่นได้ สะพายโล่งครับ เอาม้าตัดหลังแล้ววิ่งไป supply มันเลยด้านนี้ เอาม้าตัดหลังแล้ววิ่งไป supply มันเลย ตัดยาวไปเลย โอเคเราวิ่งไปเข้า supply ก่อนนะ มาอ้อมหลังหนึ่งกองเทียนไทยดูหลังก่อน ก่อนหนักครับก่อนหนักมาขัดไว้หน่อยครับมาเข้าหลัง
ตัวนี้ตัดไม้ให้หน่อย
กระโดดลงสวยเจ้าอินดี้บริกูด โอเคเซตใหม่ขอลาบเยอะๆครับเซตปืนตรงนี้ครับดันเดือด
มันหดแล้วครับมันเริ่มหดแล้วนะ
โอเค โอเคมันเริ่ม
น้ำ
มันเริ่ม
น้ำโดนหน่อย
ดันหน่อยดันหน่อยเน้นเข้าฮีโร่
น้ำไม่โดน
จังหวะมันเติมไม่ทัน
สายอยู่นะตีผมอยู่สายอยู่
จังหวะมันไม่ทัน
ชึบ เออ
ค่ารัวๆเลย
จังหวะมันเติมไม่ทันเน้นค่าฮีโร่
เดเมข้างหลังระวังครับแอดเข้าหลัง
โอเค
อันนั้นแน่กูเห็นนะใครได้ไปป่วนไอ้เนี่ยโอเค
ใครเล่นม้าไปทำตัวเหมือนเทียนไทยได้
สวยสวย
ถ้ามันไม่มีลาบอยู่เบสอะเอาม้าไปวนอยู่แบบเทียนไทยอะให้เบสมันสลับไหลเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะวนครับ
จะเอ๋
เทพหอกเทพทวนไปเล่น unit ที่ถนัดตัวเองครับไปเล่นม้าหามุมเข้าเพื่อนลาบแพ็กกันเล่นค่อยๆดันไป
มันเติมครบแล้วนะ
โอเคเติมเซตปืนตรงนี้เซตปืนตรงนี้เอา supply ก่อนใช่ไหม supply ไป ขอลาบดักตรงนี้ไว้กองหนึ่งครับ ขอมาเด้าดักตรงนี้ไว้กองหนึ่ง ใครจะอยู่บอกผมด้วย
โอ้ยโอ้โห
โอเคดีเทียนไทยทำดีเห็นไหมทุกคนรีบรีบยึด supply มาเทียนไทยตัดให้ขนาดนั้นแล้ว มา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 ไปมามาไป base มาเข้า base เอามาเข้า base ไปเลยเอามาเข้า base ไปเลยบาง เล่นเร็วเลยครับยึดเสร็จปุ๊บมาล้วนไม่เอาลาบครับเอามาเยอะๆเข้า base
โอเค โอเค ช่วยกันยืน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 
ระวังหนึ่งหนึ่งกองตรงนี้
ไม่
สวยครับ
ไม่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 
มีโล่อย่าตายไม่หิว ทำยังไงก็ได้เติมเลือดแล้วก็วิ่งวนเรื่อยๆนะครับทำไงก็ได้ให้เดือดไหลเรื่อยๆสลับกันเข้าทีละคน ใครจะอยู่ก็บอกเพื่อนครับ ฝึกจะให้ชิน
โอ้ย
เล่นดีครับทุกคนเล่นเลย
แล้วเราชนะแล้ว
หลบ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 ฮิวก่อนหลบหลบหลบ
ไม่ต้องอยู่แล้วเบียดอ่ะ เกาะกลางเกาะเบาไปเลยครับไปฆ่ามัน
ฝั่งเขาไม่มีคนครับโอเค แมตช์นี้เอ้ยแต่ด่านนี้ยอมรับนะว่าเราเราเล่นดีนะฝั่งนู้นเขาเอาพูดตรงๆคือฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยอีนี่เท่าไหร่เลยทุกคนว้าย ตายแล้วคุณจะตายแล้วคุณจะตาย ฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ไม่ได้ด้วยกู เอา เรียบร้อยครับ โอเค ซ่อมยูนงซ่อม unit นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเรียนต่อนะจ๊ะรอเวลาหน่อยแล้วก็รอด้วยว่าเขาจะสั่งให้เราไปบุกที่ไหนนะครับตอนนี้ เราน่าจะไปตีฮาทูซาก่อนแล้วค่อยไปตีป้อมมั้ง
โอเค
โอเคมาแล้วจ้า
ไม่มี unit ยืนเลย
มาแล้วครับ เหียฝั่งนู้นเขาจะรีบปิดนะทุกคนเพราะว่า
ช่วยเหลิมนะครับเหลิมหวยหวนแล้ว
เอามาปาดหน้ามันได้ไหมได้ไหม
เออ
ตอนนี้
ไปตัวค่อยตัว
มันเหลืออะไรวะทำไมไม่โหลด
โหลดแล้วโหลดแล้ว
อ้าวไวเลยคันเนี้ย
มันมาเติมนะ
ไหลครับไหลยาวๆครับมันมีน้อย
ไหลลวดเลยครับ
ไหลยาวไหลยาว
มันเติมไม่ทันแล้วครับ
เล่นเกมเร็วครับเน้นค่าฮีโร่นะจังหวะได้เปรียบอย่างนี้ มาดวนครับเน้นค่าฮีโร่เยอะ
ไม่ต้องยึดหลายคนนะครับยึดคนเดียวก็พอถมเข้าไปเลยเข้าไป
เอาไปเลยนะครับลง
นิวก่อนฝั่งฝั่งฝั่งเขาตาย
ยืนเยอะตอนเดียวยืนเยอะตอนให้
มีคนมาไอ้นี่
ให้เอ็กมันไหลอ่ะหรือว่าเบสไหลอะครับยืนเยอะตอนนั้นแหละเราก็กระจายออกครับ
โยกกันไป supply
เอ็กยึดเอ็กยึดคนเดียวพอแล้วครับมามา
กำลังไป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 
โอเค
มา base มา base มา base
มา base เลยครับตอนนี้เข้า base เลยใครที่มี unit อยู่ครับวิ่งไป base เลย
ยึดคน ยึดคนเดียวพอนะ มีมาดับ
ไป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 เลยไปเลย
ตอนนี้ต้องรีบรีบวิ่งไป
เลยทุกคนเซตกันไปเป็นก้อนใหญ่
ช่วยกันดูนะพูดกันได้นะช่วยกันดูนะอ้อมได้อ้อมไปด้านหลังนะ
ๆมันเติมไม่ทันนะมันเติมไม่ทัน ปาหอกก่อนเลย
ยัดมันยัดมัน
จะดันแล้วครับ ตรงนั้นแล้วฮะไปเลยมันโดนรถจัดมันโดนรถจัด
ซีเบลได้เรียบร้อย
มันจะตั้งเก็บช็อตเก็บช็อตเห็นมั้ยเอาปืนอ่ะ โดดไปจิ้มมันทีนึงใครตั้งเก็บช็อตโดดไปจิ้มมันทีนึง
เอ็กได้เด็ดก็โหลดแล้วครับ
เอาดิ
เด็ดโหลดแล้วครับ
ใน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  supply นะครับอัดเข้าไป
ช่วยเพื่อนแล้วไปช่วยเพื่อนเลยเบสได้แล้วไปช่วยเพื่อนเลย ไปช่วยเพื่อนเลย ปล่อยปล่อยเบสไว้ปล่อยเบสไว้สองคนพอที่เหลือไปช่วยเพื่อน
เข้าไปครับ เซตดีๆนะมันเริ่มเติมเยอะแล้วนะเป็นมาดอกดีๆแล้ว
อย่าเพิ่งตายนะคนที่อยู่แถวนั้นอย่าเพิ่งตายนะ ถ้ามันทะลวงเข้าไปเบสค่อยๆโดดเข้าไปขัดให้ลงมันโหลด
มามาหน้าเบสแล้วมา
ตรงเบสเป็นไงบ้างตรงเบสอะขาดนะ
เบสได้ครับเบสได้ครับเบสได้ครับ เจ็ดสิบเปอร์แล้วเบสเจ็ดสิบเปอร์แล้ว
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ขอให้เราเด้งสุดก็ได้
อุ้ยเหี้ยกู
มันเอามาช่วยโดดเบสหน่อยใครก็ได้เอาม้าควบไปช่วยโดดเบสหน่อยเดี๋ยวเบสหลด
เฮ้ยโอ้โหตายวอลอสช่วยหน่อย
โดดเข้าเบสสลับกระโดดเลยครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เบสไม่หลุดแน่นอนเบสไม่หลุดแน่นอน
เรียบร้อยได้ครับ
เราเราเข้าป้อมแบบไวเลยนะแม่งแปดคนเนี่ย
โอเคถือว่าเราดันไว้นะครับ
เนี่ยมันติดคูลดาวอยู่อะได้นะ
เดี๋ยวผมขอไปซ่อม unit ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะฮะเอ้ยโอเค
กำแพงซ้ายแตกแล้วนะครับ
ตีป้อมนะทุกคน
ใครยังไม่ลงเผาครับมาปีนมาขึ้นซีดแล้วลงเผาใส่ปืนเขา
ด้านบนอยู่มันยังโฟกัสด้านบน
โอ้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  my god โอ้ my god
เอ็กขวากำลังต่อปืนนะครับ
โอเค
มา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 มันจางมันจางมาจางมาหน่อย
ไปครับกำแพงแตกครับเลิกเข็นเลิกเข็นไปไปกำแพงแตก
เห็นไหมครับเล่น
ปืนไฟปืนไฟทางขวาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มามาขึ้นไปขึ้นไป
ปืนไฟปืนไฟ
โนอยู่หลังบันไดครับผม
ปืนไฟแตกปืนไฟแตก
มาช้าต้องแทบจะไม่มา
ดันไปเลย
เก่งกว่าเยอะ
คนดีไปแล้วพายดิ
สวยโอมโอม
ปืนไฟปืนไฟเลยสองตัวบันไดขวาปืนไฟเลยสองตัวบันได
อยากเข้าเลย
แอดตามไปนะ
ยิงปืนคนเดียวพอยิงปืนคนเดียวพอที่เหลือไปช่วยเพื่อน
เอ้ยโอ้โห
ดันขึ้นให้เดี๋ยวดันขึ้นให้
เออตาย
ฆ่าหน่อยฆ่าไหลไหลขึ้นได้ไหลไหล
จะฆ่าปืนไฟอะแต่ฆ่าไม่ได้
รีบรีบทำ
ม้าน่าจะไม่เหมาะด่านนี้เปล่าวะเฮ้ยม้าเหมาะม้าเหมาะโอเคถ้าเกิดเป็นด่านนี้เดี๋ยวผมจะเอา unit ปืนไปเปลี่ยนนะครับปืนท่าทางจะไม่เหมาะกับด่านนี้แล้วนะเปลี่ยน
แล้วขึ้นมาแล้ว
ไปเปลี่ยนก่อน
เผาลงเผาใครยังไม่
ลงแล้วทุกคน
ขอม้าปลดสะพายขวาเนี่ยครับใครมีม้ากองนึงเอาไปปลดสะพายขวาให้เพื่อนหน่อยถ่วงไว้ยังไม่เรียกเพิ่ม
ไอ้นี่ไกลจังวะเกิดไกลจังเลย
เอฟครบยังอ่ะข้างในอ่ะ
โอ้ my god
บอลลากมาเพิ่มอ่ะพี่
ดีครับลากสีเรื่อยๆครับ
ซ้ายมันอยู่เยอะมากครับตรงเนี้ยตรงนี้เยอะมาก
เออสวยไปเลย
ตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งตรงนี้โล่งขอเติมหน่อยขอเติมหน่อย
มันโล่ง
เทียนไทยเทียนไทยโล่งมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ็กโดนหลอยครับ
ขออนุญาตสั่งวอลครับ
โอ้ยเหี้ย
โหลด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 ยืนเลยเดี๋ยวผมเบรกให้ปืนไฟมันอ่ะ
ไม่เป็นไรเคลียร์หน่อยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนสะพายสะพายไปเติมสะพายหน่อยที่เหลือ
สะพายก่อนเดี๋ยวมัน
สะพายเร็วสะพายสะพายสะพายไปวิกเตอร์ไปเติมคอนโบไปเติมสะพายนี้จะสะพายไหมพี่ ถ่วงไว้มันนี่ถ่วงไว้เยอะๆนานๆเคลียร์ปืนก่อนฆ่าปืนฮีโร่ปืนอ่ะ เล่นเทพทวนอ่ะฆ่าปืนก่อน ดีดีเอาให้หมดพี่ต้นเท้าไปเติมตัดกลาง ตัดกลางพี่ต้นเท้าอย่าให้หมาเข้า กระโดดตัดไว้อย่าให้หมาเข้า โอเคยึดได้แล้วเติมเติมเติม ดวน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  สิบหกนาทีเหลือเหลือ อ่าคนเพิ่งมาตาโอ๊ตไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนหมาเด้าแล้วเฝ้าเอ็กให้ผม เอาหมาเด้าไปขึ้นเอ็กแล้วคุณโอ๊ตเล่นคนเดียวเลย ยาวๆ เอาครับที่เหลือไปเติมครับที่เหลือไปเติมกับทีม ดูปืนด้วยพกเก็ตช็อตพกบาลิต้าไปจังหวะดัน เล่นไวเล่นไวตรงนี้ เล่นม้าปาดม้าไปไปก่อน ให้พวกที่มันชอบเล่นม้าให้มันเล่นม้าจนหมดก่อนมันจะได้เหลือแต่ลาบเราจะได้ดันง่ายๆครับ เพราะว่าเรามีเผา
มันคนเติมมันน้อยจัง
ไม่ไม่เป็นไรทุกคนฟังเอาม้าล้วนก่อนไม่ต้องลาบตอนนี้ไม่ได้ห่อลาบเอาม้าไปเล่นชิงจังหวะข้ามมันเยอะๆพวกคุณเล่นม้าเก่งครับมั่นใจในตัวเองเรียกเพื่อนไปเล่นด้วยกัน คุณโอ๊ตผมบอกแล้วนะเฝ้านะหน้าที่คุณโอ๊ตเฝ้าเอ็กนะครับ เอ็กห้ามแตกทุกกรณี
โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
ไหวก็เรียกแค่นั้นแหละ
เออระวังแอดก็พอพยายามอยู่กับที่ไว้คุณโอ๊ต
เปลี่ยนไปตรงนี้ระวังมันคอยเอา
โอเคเอา unit นี้ก็ได้คุณโอ๊ตพอได้อยู่
เทปมีเยอะนะเทปหกลูกนะ
ขวาเบสเราจะโดนตัดนะครับ
ได้ไหมโจ้ยนี่ตรงนั้นมันบางไหม
มันมันมีแค่แปดเมตรครับเข้าได้
อ๋อมีแค่แปดเมตรว่ะมีมาไหมไปหามุมอ้อมไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีหมอดาวขึ้นมาแล้วมันเติมมาแล้ว
ไม่ต้องเอา unit เข้าไปหามัน ให้มันมาหาเราแล้วเราลงเขา ละลายไปเรื่อยๆครับ
ผมตั้งกระเบนไว้ตรงเนี้ยมีใครมายิงไหม
ไอเล็งเขาเลยใช้
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
เข้มหอเข้มเอาระวังระวังมันไปล้วงปืนมันไปล้วงปืนคอสโม่หนึ่งคน
แนวหลังแนวหลัง
หลังเข้าหนึ่งตัวมันจะไปล้วงปืน ตรงกลางตรงกลางรีบดันไป ดันไปแล้วไปตัด supply ตรงนี้มาไปยึดมา
มาอ้อมหลังตัวหนึ่งอะ
ไหลไหลขึ้นไปก่อนหนักไปโดดเข้า supply ครับเดี๋ยวมันเรียก
ไม่น่าเบรก
เดียวแตกหมดแล้วบ่อจาน
โอเคที่เหลือขอ unit มารอตรงนี้ เคลียร์ตรงนี้ออกไปครับสมูทตี้เฝ้า supply ไว้
ได้ได้ได้
ครับเดี๋ยวการเฝ้า supply มันไปเคลียร์ supply สองตัว ยึดไอ้นี่มาให้ผมหน่อย ใครมี unit ไปเติม supply ซ้ายครับ supply ล่างอ่ะ ใครมี unit ไปเติม supply ล่างจะยึด supply ล่างครับ
กำลังไปครับ
โอเคคุยกันเลยคุยกันเลยตอนนี้ไม่สั่งคุยเลยครับสื่อสารกันหน่อย
เล่นนะชาร์จทิ้งได้นะ แต่ไปเบิก unit ลาบ
เวลาจะเอาตัวไหนพยายามแพ็กกันไปสองคนเรียกเพื่อนไปด้วยนะ ไม่ต้องไปตัวตัวกับเขานี่เป็นยูไฟครับ เข้าไหนดีตรงนี้
เซตเบ็ดเลยเซตเบ็ดเลยข้างล่างเซตเบ็ดเลยเพื่อนปวดให้แล้ว
เรื่อยๆเรื่อยๆก่อนหนักก่อนหนักก่อนหนักไปถ่วงไว้ตรงนี้
เหลือสิบสามนาที
ที่เหลือเซตมาตรงนี้ครับที่เหลือรีบเซตออกไป
เดี๋ยวผมรอ unit ครับ
เทปมีหก
คุณโอ๊ตครับคุณโอ๊ตหลุดตำแหน่งนะผมบอกให้เฝ้า X นะ
X นะ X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  ไม่ใช่เบสนะคุณโอ๊ต
เฮ้ย
มาเดาให้ยูเบสมาเดาให้ยูเบสนะครับ
ไม่ไหว คนเติมทันไหมเนี่ยเฮ้ยเติมทันอยู่เติมทันอยู่นะครับโอเค
ขอบคุณมากครับคุณโอ๊ต
เฮ้ย
บนกำแพงอะครับ
เพื่อนตายหมดแล้วครับ
กำแพงแรกเลยอะ
ไป
ที่เราตีอะ
ก่อนนะ
ไหนเห็นไหมครับมันวิ่งไปตัด X แล้วเห็นไหมต้องเบรกให้หน่อยลงเขาต้องเบรกให้หน่อย
อะไรทุกคน
มาด้านกองเดียวทำไงก็ได้ให้เบรกไหลครับ โอเคคุยต่อเลย
คุณวิทย์ทีเบลเขาบอกว่าถ้าจะให้เขาช่วยเขาให้บอกนะครับ
เขาเข้ามาเลยครับเราหดนะเมื่อกี้
มาเลยมา
ห้านาที
บอกเลยบอกเลยบอกเลยครับเมียวพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยครับเมียวครับเมียวพิมพ์หน่อยผมพิมพ์ไม่ได้ครับ ผมสั่งรออยู่โอเคเล่นหมาล้วนไปตัดเข้าไปตรงนี้ ตัดสะพายนี่ครับยึดมันหน่อย ยึดได้ไหมสะพายเนี้ยถ้าเผื่อไม่ได้มาเข้าด้านนี้ครับ
ตายตายตายมึงอ่ะ
ไปเข้าหลังมันไปเข้าหลังมันอย่าเข้าข้างหน้ามันผ่านรูกลางไปแล้วไปชาร์จหลังมัน
ไอรอนผมเคลียร์มาเดาอยู่ตรงกลาง มาเดาเยอะนะมาเดาเยอะ
ทุกคนทุกคนตอนเนี้ยที่อยากได้ลาบมาเซ็ตใช่ไหมตรงเนี้ย
เดี๋ยวจินจงให้ครับ
โอเคขอลาบครับตรงนี้ครับขอลาบขอลาบเดี๋ยวเซ็ตขึ้นอีกรอบนึงคนไทยครับยูโรสทุกคนไปอ่าคุณโอ๊ต ไปไปเอาเบรกให้ผมหน่อยไม่ต้องการเอ็กแล้วครับไปไป ไปตรงที่ผมติ๊กคุณโอ๊ตมานี่เลย
อ่าคลิกผมหน่อย ยูนิตหมด
ใครยูนิตหมดบอกได้ครับเดี๋ยวเตะให้
ผมปวดพระพาย
เดี๋ยวครับน้อง
ขึ้นไปตัวนึงอ่ะ
ผมเตะไม่ได้ ผมเตะ
ผมพีชีพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปตรงที่ผมบอกไปตรงที่ผมบอกครับ สั่งแล้วสั่งเลยครับถ้าผมจะสั่งให้กลับเดี๋ยวผมบอกเอง
เออเออตายตายตายแป๊บเดียวมาไวไปไว โอ้ my god
คุณเบนทำดีถ่วงไว้พยายามเข้าสะพายได้เข้าเข้าถึงสะพายครับจังหวะทวง
โอ้ my god เดี๋ยวเราต้องรอทับเสริมนะครับรอให้ซีเบลเขามาช่วยนะครับตอนนี้ <laughs> คนเราเติมไม่ทันนะครับ ตายแล้วก็เติมไม่ทันนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ เอ่อประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ ถือว่าโอเคดีกว่าเมื่อวานนะครับที่อย่างน้อยๆวันนี้คือเราได้เมืองนะครับ โอเคตอนแรกหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้เป็นของเราเนาะแต่สามแปดหกเราถูกแพนตากอนตีนะครับผม สามแปดหกเขาก็มาตีซ้ำนะครับผมก็เท่ากับว่าเป็นเมืองของสามแปดหกก็ไม่เป็นไรพันธมิตรเรานะ อ่าอันนี้คือ อันนี้ B ไปตีคืนมาได้นะครับโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนการวอลวันนี้นะครับ โอ้ my god ซ่อมก่อน ก็ถึงแม้เราจะตี เอ่อ ป้อมอันนี้ไม่แตกแต่ก็ถือว่าเราก็เล่นกันได้ดีนะก่อนหน้านี้ นะครับก็ถือว่าเล่นกันได้ดีมากนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ จี จี เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย